แม่จะทำอะไรเนี่ย เตรียมค้อนมาเนี่ย
ก็จะทำสาวต้นมะละกอค่ะ นี่ จะบอกว่าอะไรนะ เขาเรียกทำอะไรมะละกออ่ะ มันเป็นมะละกอตัวผู้ทุกคน นี่มาดูดอกใกล้ๆ นี่ค่ะ เห็นไหมทุกคน ขออภัยในความเสียงอู้นะคะ นี่มะละกอนะคะ เป็นดอกทั้งต้นเลย นี่ทุกคน แล้วไปดูในเน็ตมา เขาบอกว่าให้เตรียมไม้ไผ่นะคะ แล้วก็ตอกเข้ากลางต้นเลยนะคะ จะทำให้เขาติดลูก เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเขาจะติดลูกหรือเปล่าทุกคน นี่ เขาบอกว่าให้เอาเหลาไม้ไผ่แล้วก็มาตอกกลางต้นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าจะได้ผลหรือเปล่า สู้ชีวิตมาก นี่ทุกคน เดี๋ยวเราก็จะตอกผ่ากลางต้นไปเลย
ตอกแบบเนี้ยเหรอแม่ เบะ เอาไหนแม่บอกว่าจะได้ลูก
ก็เขาบอกว่าถ้าตอกแบบเนี้ยมันจะเป็นการทำให้เขาติดลูกจากมะละกอตัวผู้ จะทำให้ติดผลได้นะคะ เราก็ลุยเลย นี่ ทะลุยัง ทะลุยังคะ อ้าว ทะลุแล้วเรียบร้อยทุกคน นี่ค่ะทุกคน
แม่ดูเหมือนทำร้ายมันนะ
นี่ค่ะ เราไม่ได้ทำร้ายนะคะ อันนี้เขาแบบเป็นการหลอกมะละกอจากตัวผู้นะคะ ให้กลายเป็นเพศเมีย นี่ทุกคนดูนะคะ นี่เห็นไหม ที่เราตอกเมื่อกี้นี้นะคะ ไปดูใน YouTube มาทุกคน ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่านะคะ อันนี้ต้องรอติดตามตอนต่อไป โอ้โห ดอกดกมาก ดอกสวยมากนี่จ้า นี่ทุกคนดูสิคะเนี่ย โอ้โห ดอกคือแบบ ดอกดกมากนะคะ นี่ดอกเขา เดี๋ยวเราก็จะเก็บไปนะคะ ไปทำน้ำพริกกินต้ม มีกลิ่นไหม ดมก่อน อุ้ย มีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ทำสาวมาให้มะละกอจ้า อุ๊ย ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำจากให้มะละกอตัวผู้ติดผลนะคะ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามสาวเนยด้วยนะ